ไปสู่หน้างานจริงๆนะแล้วโดรนเราเนี่ยสามารถทำภารกิจ สำคัญสำคัญเยอะมากในการปฏิบัติการ ในการปฏิบัติการรอบนี้ นะครับ ทำภารกิจสำคัญสำคัญในการปฏิบัติการรอบนี้เยอะมาก คือ อ่าโดรนเนี่ย เอาไปชี้เป้านะครับชี้จุดนะ ฐาน ในฐานเขมร นะครับเอาไป ชี้เป้ารถถังจนเราสามารถปูพลปูพรมเนี่ยกบฐานของเขมรแล้วก็รถถังเนี่ย ได้ หลายหลายฐานมาก หลายคันมาก นะครับ อันนี้คือ เป็น เรียกว่าอะไรนะเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา นะครับที่สนับสนุนเข้ามาแล้วก็ทำได้จริงๆนะครับเอาทุกคนทุกคนกดติดตามไว้ครับ ทุกคนกดติดตามไว้นะยังมีอีกหลายอย่างที่เราทำ นะครับในส่วนของเครื่องปั่นไฟตอนนี้เนี่ยทางเขมรเนี่ยพยายามที่จะจู่โจมในส่วนของไฟ นะครับในส่วนของอ่า พลังงานนะครับในฐานต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มีการสำรองเครื่องปั่นไฟเข้าไปที่หน้าแนวจำนวนมาก ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับจำนวนมากเครื่องปั่นไฟ power box นะครับจำนวนมาก support เข้าไปที่หน้าแนว นะ ยังมีอะไรอีกล่ะในส่วนของกล้องมองกลางคืนนะครับในส่วนของกล้องที่ใช้สำหรับมองกลางคืน นะ เป็นอุปกรณ์ยอดฮิตเลยตอนนี้ที่ทาง หน้าแนวเนี่ยประสานขอมาเยอะมากแล้วก็มีหลายคนได้ใช้ แล้วก็บอกเลยว่าใช้ได้จริงนะครับตัวนี้เราฝ่าฟันมากสมัยก่อนเนี่ย มีดราม่าในส่วนว่า โอ้กล้องมองกลางคืนนะมันใช้ได้จริงมันเป็นกล้องไม่ใช้ไม่ได้จริงมีผู้รู้เยอะแยะออกมามากมายสุดท้ายครับผู้รู้ไม่เท่าผู้ใช้งานจริงผู้ใช้งานจริงบอกว่าใช้ได้แล้วใช้ได้ดีด้วยก็มีการขอเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะตอนนี้เราส่งไปเนี่ยผมว่าเป็นร้อยตัวนะอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเร่งนะครับในส่วนของการดำเนินการ นะเอาไปที่หน้าแนวผมถาม เอฟ ซี ทุกคนที่ดูผมอยู่ใครเห็นโพสต์ ที่มีทหารออกมาบอกว่ากล้องมองกลางคืนของเรา ใช้ได้ดีบ้างใครเห็นบ้างครับ ใครเห็นบ้างช่วยพิมพ์มาบอกหน่อย นะผมขอเดี๋ยวผมจะ recheck หน่อย นะครับ มีคนถามว่ามาทำไมอันนี้เพิ่งเติมเน็ตเหรอครับเนี่ย อันนี้คุณเพิ่งเติมเน็ตเหรอครับ คุณไม่รู้เหรอครับว่าผมมาทำอะไร นี่เพิ่งเติมเน็ตเหรอครับเนี่ย มาทำอะไรครับเนี่ย ผมไลฟ์สดอยู่บ้านเนี่ย สามนาทีผมได้สามหมื่นเอ้ยห้านาทีผมได้เงินสามหมื่นห้า ผมรับคิวตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับบางทีถึงตีสองตีสามคิดว่าผมได้เงินเท่าไหร่ครับเนี่ย เนี่ยผมไม่รับงานไลฟ์สดเนี่ย นะไม่รับคิวลูกค้าเลยเนี่ย คุณคิดว่าแต่ละวันที่ผมอยู่ที่เนี่ย นะ ผมเสียสละไหม เออมามาทำไม คุณเพิ่งเติมเน็ตเหรอครับเนี่ยไม่รู้เหรอเนี่ยผมอยู่ที่นี่มาจะหกเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยคุณไม่รู้เหรอว่าผมมาทำอะไร นะครับ ผมสร้างถนนไปหลายเส้นแล้วครับทำสะพานไปหลายที่นะครับหลายจุดนะครับที่ยึดได้เนี่ยนะ มีผมมีส่วนร่วมอยู่ในนั้นน่ะหลายที่นะครับในส่วนของคณานะครับของมูลที่กันจอมพลังและ เอฟ ซี เนี่ยสร้างบังเกอร์นะครับในบริเวณตรงคณาเนี่ยเยอะมาก นะครับทำสะพานไปหลายที่ นะครับเอาอะไรอีกครับตาควายไหมตาควายบริเวณใกล้ตาควายมีการทำสะพานทำโดรนจัดชุดทีมโดรนมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับ เอาอะไรอีกครับเนี่ย ฮะ เอาอะไรครับ หนองยาแก้วหนองจานเนี่ยผมทำบังเกอร์ทั้งหมด นะครับ มูลที่กันจอมพลังกับ เอฟ ซี ทำบังเกอร์ทั้งหมดครับ ทำถนนด้วย เอาอะไรครับเนี่ย เอาอะไรอีก support กล้องมองกลางคืน power bank power box บังเกอร์เป็นร้อยร้อยลูกเลยครับที่หน้าแนวเนี่ยมีทั้งบังเกอร์แบบว่า หลบภัยได้บังเกอร์สำหรับการตอบโต้นะครับบังเกอร์สำหรับยึดพื้นที่ใหม่ครับ โอ้ตอนนี้ใช้เงินไปนี่ร้อยกว่าล้านแล้วครับมูลที่กันจอมพลังเนี่ย มาทำอะไรล่ะครับเนี่ยท่านเพิ่งเติมเน็ตเหรอครับไม่รู้เหรอครับว่ามาทำอะไร โอเคครับหลายคนรู้เอาทุกคนพิมพ์บอกหน่อยได้ไหมครับ ว่ารู้ไหมครับว่าผมมาทำอะไรที่ชายแดนรู้ไหมครับพิมพ์บอกหน่อยครับ รู้ไหมครับพิมพ์บอกหน่อยครับ <laughs> ตลกมากเลย นะครับ ฮะรู้ไหมครับ เออ นะสำหรับใครที่ไม่รู้เมื่อกี้บอกแล้วนะครับบอกให้รู้แล้วอันนั้นแค่ส่วนหนึ่งครับนะผมจะบอกให้ว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มีทีมงานอยู่ที่ทั้งอุบลครับนะ สุรินทร์ครับศรีสะเกษบุรีรัมย์และสระแก้วครับ ในห้าจังหวัดนี้ครับเราสร้างทั้งบังเกอร์นะเยอะแยะมากมายให้กับชาวบ้านตำรวจทหารนะครับอุปกรณ์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับจัดให้กับ ทหารตำรวจนะ เยอะมากแม้กระทั่งปกครองเจ้าหน้าที่ปกครองชรบ เราจัดเยอะมากเลยครับ หลายอย่างนะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่เรา ที่เราปูพรมหรือทิศฐานได้ นะส่วนหนึ่งมีเราในการช่วยเหลืออยู่ตรงนั้นแต่จุดสำคัญสำคัญก็คือพี่ๆทหารครับพี่ๆตำรวจครับที่ สามารถนะปฏิบัติการได้จนสำเร็จเราเป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบนั้น ผมอยากให้ทุกคนดีใจและภูมิใจในสิ่งที่พวกเราทำ วันนี้มีทหารออกมาโพสต์ออกมาคอมเมนต์ขอบคุณผมเยอะมากว่าบังเกอร์ของผมได้ช่วยชีวิตของพวกเขาไว้ ผมดีใจมาก แล้วผมอยากให้ทุกคนภูมิใจในสิ่งที่พวกเราทำด้วยครับไม่ใช่แค่ผมที่ทำ เอฟ ซี ทุกคนช่วยผมทำ จนมันสำเร็จนะครับ ใครที่เข้ามาอยากติดตามอยากช่วยไปกับผมท่านกดติดตามไว้นะครับผมอยากให้ท่านกดติดตามไว้เผื่อบางทีนะครับประกาศประชาสัมพันธ์หาของ ผมต้องพึ่งทุกคน นะครับผมวงเล็บนี้นะครับต้องพึ่งทุกคนถ้าไม่มีทุกคนช่วยผมจะทำทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไม่ได้ นะครับตอนนี้เราไล่ส่งของทยอยส่งของนะครับให้กับคนที่อยู่หน้าแนววันนี้ตอนนี้ครับไล่ส่งของแล้ววันนี้จะรับบังเกอร์ในส่วนที่มาตรงนี้ด้วยนะครับไม่พอ นะ เราเนี่ยยังมีเนี่ยอุปกรณ์อื่นๆที่เสริมความแกร่งให้กับที่หน้าแนว เยอะแยะมากมาย นะครับใครที่อยากช่วยไปกับผมผมฝากนี่เลยครับ อยากช่วยไปกับผมไปที่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มีช่องทางให้ทุกคนสนับสนุนอยู่ใครอยากช่วยไปกับผม ท่าน บอกมาได้เลยนะครับนะท่านเนี่ยไปสนับสนุนได้เลย ผมคนเดียวทำไม่ได้ต้องได้ทุกคนช่วยบ้านฟ้า มูลนิธิ กันจอมพลังช่วยสู้คุณลุงบอกว่าช่วยแล้ว ก็ดูดิสิ่งที่พวกเราทำอ่ะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ทุกคนสั่งวันนี้ วันพรุ่งนี้ได้วันมะรืนได้ เรามีจัดรถยนต์ให้กับทหารที่อยู่หน้าแนวทดแทน รถยนต์ที่เสียหายไป อย่าไปว่าทหารตำรวจนะครับ ที่เราจัดเข้าไปเพราะ มันต้องการใช้เร่งด่วนเราอยากให้เอง เอฟ ซี เราอยากให้เอง นะครับอย่างที่สองรถโฟล์คลิฟต์รถโฟล์คลิฟต์สำหรับยกของเราเอาไปเสริมแนวหน้าเยอะมากเพื่อให้เขาเนี่ยมีแรงมีกำลังในการทำงาน นะครับเก็บแรงไว้สู้ในระยะยาว นะเราทำที่หน้าแนวตรงเนี้ย เยอะมากถ้าใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงท่านดูนะท่านจะรู้ว่าเราทำไปเยอะมากจริงๆนะไปจุดไหนเนี่ยผมมั่นใจเลยเดินทางอยู่ในพื้นที่ภาคสองเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยหลายที่ก็ต้องมีผ่านของที่ผมทำบ้างของที่ เอฟ ซี ทำไว้บ้างอะนะ อ่ะทุกคนกดติดตามไว้ ผมเอาผมถามทุกคนดีกว่าเดี๋ยวพูดเองสิ่งที่พวกเราทำสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ เอฟ ซี ทำ ในพื้นที่ริมชายแดน ทำไว้เยอะไหมครับทุกคนพิมพ์บอกหน่อย เราทำไว้เยอะไหมครับเดี๋ยวผมรอให้ทุกคนพิมพ์ก่อนที่จะมูฟไปที่อื่น นะครับทำไว้เยอะไหมครับ ทุกคนพิมพ์บอกหน่อยเราทำไว้เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ เยอะไหม เยอะไหมครับ โหทุกคนท่านดูในระยะระหว่างที่เราอยู่ที่นี่มากี่เดือนแล้วนะเจ็ดเดือนยังไม่รู้ เจ็ดเดือนนะ เราอยู่ที่ริมชายแดนมาระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือน นะครับ โหเราทำอะไรไปเยอะมากนะ ยังมีจริงๆมันทำน่าจะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับถ้าผมเนี่ยไม่โดนลุมอัดลุมโจมตีตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าทำได้เยอะกว่านี้อีกนะครับตอนนั้นเนี่ยพอมันเกิดเรื่องปุ๊บมันก็ต้องหยุดหลายงานนะครับหยุดนะเพราะว่าหลายคนทหารหลายคนก็ไม่อยากมีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาใครที่มาขอของผมก็ต้องถูกนั่นเรียกถูกนี่เรียกถูกนู่นเรียกถูกอะไรเงี้ยมันก็ไปวุ่นวายกับการทำงานของพวกเขา นะก็ต้องหยุดไปตัวผมเองนะก็ต้องหยุดนะเพื่อไปเคลียร์ตัวเองจนสุดท้ายวันนี้ออกมานะเราก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเราโปร่งใสนะตัวเราเองนะครับไม่ได้มีอ่าอย่างที่เขากล่าวหาเนี่ยอ่ะคนที่กล่าวหาทุกวันนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานมาบอกว่าผมทำนู่นทำนี่อะไรมีแต่พูดนะชี้นำให้คนเขาเข้าใจผิดนะครับสุดท้ายวันนี้ตัวผมเองนะไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหาก็เงียบนะครับไม่มีใครที่จะออกมารับผิดชอบและแก้ไขคำพูดให้นะครับเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับทุกคนดูเอาครับเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะวันนี้ทุกคนเห็นแล้วล่ะ นะ อันนี้ผมถามว่ามีใครที่เล่นผมเมื่อเรื่องชุดเกราะเลเวลสี่ไม่นานเนี้ย นะไม่นานเนี้ยเล่นผมเรื่องชุดเกราะเลเวลสี่วันนี้ มีอะไรพิพากษาป่ะไปลวงดูเอาแล้วกันนะครับ นะ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ โอเคทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหน้างานต่อไปนะครับตอนนี้ทหารรอ อยู่เพียบเลยนะครับทหารรออยู่เพียบแล้วก็ทุกคนกดติดตามไว้นะครับโอเค นะเดี๋ยวไปลุยกันต่อเดี๋ยวเจอกันจะโอ จะหาเวลามาอัปเดตให้ทุกคน